ด้วยความรัก ที่ทำให้เราพบกัน ผูกพัน หัวใจ รวมเป็นหนึ่ง เหมือนตะวัน ทอแสง ถักทอฝันในวันฟ้าใหม่ประสานหัวใจ ของเราไว้ด้วยกัน ทุกวัน ที่ฉันจะเคียงข้างเธอ จับมือ ของเราไว้คงมั่น แม้บางคราวเธอล้มลง และวันนั้นคงเสียน้ำตาแต่ฉันสัญญา จะพาเธอไปพร้อมกัน แม้หนทาง จะไกล เท่าไร แต่หัวใจ ของเราจะคงอยู่ เป็นเพื่อนกัน ไม่มีวันที่จะลบเลือนฉันขอเป็นเพื่อน และเดินไปด้วยกัน ฉันขอเป็นเพื่อน และเดินไปด้วยกัน